5 นิสัยที่ใครๆอยู่ใกล้ก็หลงรัก หรือที่เราเรียกกันว่าเสน่ห์นั่นเองครับ และอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าคำว่าเสน่ห์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทำให้คนที่อยู่รอบข้างเรามาชอบตัวเรา แต่มันคือการที่ทำให้คนที่อยู่รอบข้างเราชอบและเห็นคุณค่าของตัวเขาเอง เขาก็เลยอยากอยู่ใกล้เรายังไงล่ะครับ แล้ว 5 นิสัยที่จะสร้างเสน่ห์มันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเวลาคุยกันต้องสบตา รู้ไหมว่าดวงตามันเหมือนมีมนต์วิเศษที่จะทำให้คนที่คุยกับเราเขาชอบเรา แต่ฟังดูดีๆอีกทีนะครับว่าสบตานะไม่ใช่จ้องตา เพราะมันเป็นการสื่อถึงความจริงใจที่ตัวเรามีให้เขา แล้วแถมยังเป็นการแสดงออกถึงความใส่ใจด้วย เพราะฉะนั้นตอนที่เราเริ่มพูด พยายามมองที่คนพูดอย่ามองไปที่อื่น 2. จำชื่อคนที่เราคุยด้วยให้ได้ เพราะคำพูดที่เพราะที่สุดสำหรับคนที่เราคุยด้วย นั่นก็คือชื่อของเขานั่นเอง เหมือนกันครับ นอกจากการสบตาแล้วการจำชื่อของคนที่เราคุยด้วยได้ ก็คือความใส่ใจที่เรามีต่อเขา ลองคิดดูสิครับว่าถ้ามีใครแบบนานๆเจอกันทีแล้วมาจำชื่อเราได้ เราจะรู้สึกประทับใจเขาแค่ไหน 3 ครับ ตั้งใจฟังเรื่องที่เขาพูด ลองนึกดูสิครับว่าเวลาที่เราเล่าเรื่องทุกข์ใจให้ใครคนใดคนหนึ่งฟัง แล้วเขาฟังอย่างให้ความสนใจเราเต็มที่ ความรู้สึกเป็นไงครับ แน่นอนฮะ เราก็จะรู้สึกโล่งใจและรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญทำให้เราสบายใจทุกครั้งที่นึกถึงเขา ในมุมกลับกันเราก็สร้างความประทับใจแบบนั้นได้นะครับ เพราะการฟังเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ที่ใครหลาย ๆ คนมองข้าม ฟังแบบไม่ขัดจังหวะ ฟังแล้วคิด ฟังแล้วมีภาษากายตอบสนอง นั่นแหละครับจะทำให้คู่สนทนาของเราเขาสบายใจสบายใจ 4. ยิ้ม เป็นเรื่องที่ทำได้โดยไม่เสียตังอะไรเลย และเพียงแค่เสี้ยววินาทีที่เรายิ้มมันจะเป็นการสร้างความประทับใจต้นๆที่รวดเร็วที่สุด เพราะเมื่อเราเห็นใบหน้าที่มีความสุข สมองของเราเนี่ยก็จะรู้สึกว่าคนคนนั้นน่าเชื่อถืออบอุ่นน่าเข้าหา ยิ้มครับ อยู่หน้ากระจกแล้วฝึกยิ้มเรื่อยๆ แล้วแถมมันยังเป็นภาษาสากลที่เราใช้กันทั่วโลกอีกด้วยนะครับ และ 5 ครับ แสดงความอ่อนไหว เรื่องนี้มันเป็นเสน่ห์ที่มัดใจคนได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ เพราะมันให้ความรู้สึกถึงความจริงใจ พูดง่ายๆ คือเรารู้สึกยังไงแสดงออกไปอย่างนั้น ใครเล่าเรื่องเศร้าให้เราฟังเราก็มีอารมณ์ตามเขาไปด้วย แต่ไม่ต้องมากกว่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าใครปลอบใคร หรือใครมาเล่าเรื่องตลกให้เราฟัง เราก็มีอารมณ์ขำไปกับเขาด้วย ก็แปลว่าเราก็อ่อนไหวไปตามเรื่องที่เราคุยนั่นแหละครับ แล้วหลายๆ คนรอบข้างก็จะอยากคุยอยากอยู่กับเรามากขึ้น เพราะนี่คือ 5 นิสัยที่ช่วยสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเรา ลองดูสิครับ ได้ผลยังไง แชร์มาบอกกันบ้างนะครับ